สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะ คนดวงดี2525 Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปเด่นบน3ตัวนะคะ เดินที่หลักหน่วยคลิปนี้จะมี2สูตรนะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่1ใช้หลักหมื่น หลักร้อยคูณ2ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่1ใช้หลัก10ใช้หลักหน่วยคูณ2นะคะ0นะคะ หลักหมื่น บวก4นะคะ คูณ2 4คูณ2ได้8บวก2หลัก10บวก2คูณ2นะคะได้4บวกตามด้วย2นะคะ คงที่0นะคะ บวก8บวก2เป็น10บวก4บวก2นะคะ เป็น16เลขเด่นตัวแรกนะคะคือ6 6บวก1ได้7 7บวก1นะคะได้8นะคะ เลขที่ออก598นะคะ เข้าที่8นะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ4หลักหมื่นนะคะ บวก หลักร้อยคูณ2 5คูณ2ได้0บวก2บวก9คูณ2นะคะได้18ใช้8บวกตามด้วย2นะคะ คงที่4บวก0บวก2นะคะเป็น6บวก8เป็น14บวก2นะคะเป็น16เลขเด่นตัวแรกคือ6 6บวก1ได้ ขออภัยค่ะได้7 6บวก1ได้7 7บวก1นะคะ ได้8เลขที่ออก1 1 6นะคะ เข้าที่6หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ8หลักหมื่นบวก1คูณ2นะคะได้2บวก0บวก4คูณ2ได้8บวก2นะคะคงที่8บวก2นะคะเป็น10บวก8เป็น18บวก2เป็น20นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ0 0บวก1ได้1 1บวก1ได้2นะคะ เลขที่ออก6 9 0นะคะ เข้าที่0หลักหน่วย0นะคะ บวก6คูณ2ได้12บวก8บวก5คูณ2ได้0บวก2นะคะคงที่0บวก2บวก8นะคะได้10บวก0บวก2เป็น12เลขตัวแรกนะคะเด่น2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4นะคะ เลขที่ออก5 9 3นะคะ เข้าที่3หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ3บวก5คูณ2นะคะได้0บวก9นะคะ บวก4คูณ2ได้8บวก2คงที่3บวก0บวก9นะคะเป็น12บวก8เป็น20นะคะ20บวก2เป็น22เลขเด่นตัวแรกคือ2 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4นะคะ เลขที่ออก5 0 4นะคะ เข้าที่4หลักหน่วย 1นะคะ บวก5คูณ2นะคะได้0แล้วก็บวก2 8คูณ2ได้16ใช้6บวกตามด้วย2คงที่1บวก0บวก2เป็น3บวก6เป็น9บวก2นะคะเป็น11เลขเด่นตัวแรกคือ1 1บวก1นะคะได้2 2บวก1ได้3เลขที่ออกนะคะ5 0 3เข้าที่3นะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ3บวก5คูณ2ได้10ใช้0บวก3บวก9คูณ2ได้18บวก2คงที่3บวก0บวก3เป็น6บวก8เป็น14 14บวก2นะคะเป็น16เลขเด่นตัวแรกคือ6 6บวก1ได้7 7บวก1นะคะ ได้8เลขที่ออก3 3 6เข้าที่6นะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ6บวก3คูณ2นะคะได้6บวก3บวก1คูณ2ได้2บวก2คงที่6บวก6เป็น12บวก3เป็น15 15บวก2บวก2เป็น19นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ9 9บวก1ได้10ใช้0 0บวก1ได้1งวดประจำวันที่1สิงหานะคะเลขเด่นที่ได้นะคะสูตรนี้เดินที่ หลักหน่วยนะคะได้901นะคะ สถิติทั้งหมดนะคะสูตรนี้ ตั้งแต่งวดนี้นะคะ 1 2 3นะคะ4 5นะคะแล้วก็6 7นะคะ7งวด งวด ต่อไปนะคะ วันที่1สิงหาถ้าไม่หลุดนะคะถ้าเดินต่อก็เป็นงวดที่8นะคะต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะ ต่อกันด้วยสูตรที่2นะคะสูตรที่2ก็เป็นเด่น3ตัวแล้วก็เดินที่หลักหน่วยเหมือนกันนะคะวิธีการคำนวณนะคะใช้รางวัลที่1ใช้หลักแสนนะคะหลักสิบแล้วก็ใช้รางวัลเลขหน้า หมุนครั้งที่1นะคะ ใช้หลักหน่วยคูณ2 9นะคะหลักแสน บวก1หลักสิบ บวกนะคะ4คูณ2ได้8บวกตามด้วย2นะคะคงที่9บวก1นะคะเป็น10บวก8เป็น18บวก2เป็น20นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ0 0บวก1นะคะได้1 1บวก1นะคะได้2เลขที่ออกนะคะ6 9 0เข้าที่0นะคะหลักหน่วย งวดถัดมานะคะ2บวก9บวก5คูณ2ได้10ใช้0นะคะแล้วก็บวก2คงที่2บวก9บวก0บวก2นะคะได้13เลขเด่นตัวแรกคือ3 3บวก1นะคะได้4 4บวก1ได้5เลขที่ออกนะคะ5 9 3เข้าที่3นะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ5หลักแสนบวก9หลักสิบบวก4คูณ2ได้8บวก2นะคะคงที่ 5บวก9นะคะเป็น14บวก8เป็น22บวก2นะคะเป็น24เลขเด่นตัวแรกคือ4นะคะ4บวก1ได้5 5บวก1ได้6เลขที่ออกนะคะ5 0 4เข้าที่4นะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ5หลักแสนนะคะบวก0หลัก10บวก8คูณ2ได้16บวกตามด้วย2คงที่5บวก0บวก6นะคะเป็น11บวก2เป็น13เลขเด่นตัวแรกคือ3 3บวก1ได้4 4บวก1ได้5นะคะ เลขที่ออก5 0 3นะคะ เข้าที่3หลักหน่วยนะคะ งวดต่อมานะคะ4หลักแสนบวก0บวก9คูณ2ได้18นะคะแล้วก็บวก2คงที่4บวก0บวก8ได้12บวก2เป็น14เลขเด่นตัวแรกคือ4นะคะ4บวก1ได้5 5บวก1นะคะได้6เลขที่ออกนะคะ3 3 6เข้าที่6นะคะหลักหน่วย งวดต่อมานะคะงวดวันที่1สิงหานะคะ3บวก ขออภัยค่ะ3บวก3นะคะแล้วก็บวก1คูณ2ได้2บวก2คงที่นะคะ3บวก3นะคะเป็น6บวก2บวก2เป็น10นะคะเลขเด่นตัวแรกคือ0 0บวก1นะคะ ได้1 1บวก1ได้2สูตรที่2นะคะได้0 1 2นะคะส่วนสูตรที่1นะคะได้9 0 1สูตรที่1นะคะได้901นะคะ ส่วนสูตรที่2ได้012นะคะ เลขนะคะก็จะชนกันที่ 0 แล้วก็ 1 นะคะ 2 สูตรนี้ สูตรที่1นะคะได้901นะคะ สูตรที่2นะคะได้012 เลขนะคะก็จะชนนะคะที่0 2ตัวแล้วก็1 2ตัวนะคะคลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ